สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้นะครับก็ยังคงเป็นการอัปเดตข่าวจากช่อง YouTube เอช อาร์ Channel กันต่อนะครับ เช็คเงินประกันสังคมที่ส่งเข้าประกันสังคมทุกๆเดือน จ่ายไปทุกๆเดือน มีเงินในระบบประกันสังคมเท่าไหร่ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ช่องที่ให้ข่าวสาร ความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์ ที่เป็นกระแสสังคม ที่ประชาชนทั่วไปให้ความสนใจ และที่สำคัญเลยนะครับ ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน สำหรับปัญหาการโทรสอบถามข้อมูลผู้ประกันตน จากสำนักงานประกันสังคม เบอร์โทรศัพท์ หนึ่งห้าศูนย์หก ก็ตาม ผู้ประกันตนหลายคน เจอปัญหา โทรไม่ติด ไม่รับสาย นาน หรือช้า ต่างๆ นานา มาดูวิธีนี้กันนะครับ เช็คยอดเงินประกันสังคม ผ่านระบบไม่ยากอย่างที่คิด สะดวกรวดเร็ว สามารถเช็คได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาทำความเข้าใจ สมัครใช้กันได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม มารับชมต่อได้ในคลิปกันได้เลยนะครับ ก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำข่าวสาร จัดทำคลิปในครั้งต่อๆไป อย่างไรนะครับ ช่วยกดติดตามตัวหนังสือสีแดงมุมขวาล่าง ที่มีคำว่าติดตามให้ด้วยนะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม ง่ายๆ เช็คยอดเงินประกันสังคม ทั้งหมด ทั้งชีวิต มาทำความเข้าใจ และทำตามกันได้เลยนะครับ หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา เข้าไปที่ Google ตามภาพ ให้พิมพ์คำว่าประกันสังคม หรือสำนักงานประกันสังคม หรือบางผู้ประกันตนบางท่าน ถนัดพิมพ์ภาษาอังกฤษ ก็ให้พิมพ์คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ซึ่งหากผู้ประกันตน พิมพ์คำว่าประกันสังคม หรือสำนักงานประกันสังคม ก็จะขึ้นหน้าต่างสำนักงานประกันสังคม แล้วให้ทำการดับเบิลคลิกที่สำนักงานประกันสังคม ตัวสีน้ำเงินตามภาพ และถ้าหากผู้ประกันตนเข้าผ่าน Google โดยพิมพ์ภาษาอังกฤษคำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ก็จะเข้าสู่หน้าต่างประกันสังคมทันทีเลยนะครับ ซึ่งสามารถผู้ประกันตนเข้าตรวจสอบข้อมูลประกันสังคม โดยการพิมพ์ได้ทั้งสองแนวทาง ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทย หรือภาษาอังกฤษ เอาที่สะดวกเลยนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับที่ทำการดับเบิลคลิกผ่านประกันสังคมที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ ก็จะเข้าสู่หน้าต่างประกันสังคม หรือเจอหน้าต่างประกันสังคมตามภาพด้านบน ซึ่งผู้ประกันตนก็ต้องทำการดับเบิลคลิกเข้าสู่เว็บไซต์สี่เหลี่ยมสีแดง แต่ถ้าหากผู้ประกันตนท่านไหนเข้าสู่โดยการพิมพ์ผ่าน Google ด้วยภาษาอังกฤษ ผ่านการพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ก็จะเข้าหน้าต่างระบบสมาชิกผู้ประกันตนให้ทำการกดหรือดับเบิลคลิกที่สมัครสมาชิกได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามากดสมัครสมาชิกแล้วก็จะเจอหน้าต่างรายละเอียดเพื่อให้ทำการยินยอม ซึ่งเป็นนโยบายการคุ้มครองสิทธิ์ข้อมูล ซึ่งหากอ่านรายละเอียดและเข้าใจแล้วให้ผู้ประกันตนทำการดับเบิลคลิกในกล่องสี่เหลี่ยมจะมีเครื่องหมายถูก และให้กดถัดไป ก็จะเจอหน้าต่างตามภาพให้กรอกรายละเอียดข้อมูลดังต่อไปนี้ ให้กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก หมายเลขโทรศัพท์มือถือ สิบ หลัก รหัสผ่าน ให้กำหนดรหัสผ่าน ซึ่งจะต้องมีภาษาอังกฤษผสมอยู่หนึ่งตัว แนะนำนะครับ เวลากำหนดรหัสผ่าน อาจจะกำหนดขึ้นต้นด้วยภาษาอังกฤษของผู้ประกันตนเอง เช่น ผู้ประกันตนชื่อวินัย ให้กำหนดตัว ดับเบิลยู นำหน้าจะเป็นภาษาอังกฤษตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็แล้วแต่สะดวก และให้ตามด้วยวันเกิด เดือนเกิด ปีพศเกิด เพื่อให้จดจำได้ง่ายเป็นต้นนะครับ ตัวอย่างนะครับ ชื่อวินัย วันเกิด วันที่สองเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสอง เวลากำหนดรหัส จำเป็นจะต้องกำหนดรหัสให้จำได้ง่าย เช่น ดับเบิลยู ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สอง ห้า หนึ่ง สอง เป็นต้นนะครับ และให้ทำการยืนยันรหัสที่เรากำหนดอีกรอบ ต้องให้เหมือนกัน ควรจดไว้กันลืมก็เป็นอีกทางหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับ ให้ใส่ชื่อคำนำหน้า เมื่อคลิกเข้าไป จะมีให้เลือก นาย นาง นางสาว ตามด้วยชื่อนามสกุล วันเกิด เดือนเกิด ปีที่เกิด และหากมีอีเมล ให้ใส่อีเมล แต่หากไม่มีอีเมล ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับ แนะนำนะครับ เมื่อใส่รายละเอียดเสร็จแล้ว ให้ทำการตรวจสอบ ตรวจเช็ค ตรวจทานความถูกต้องอีกรอบ หากข้อมูลถูกต้อง ให้ทำการกด ถัดไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ระบบจะส่ง เอส เอ็ม เอส ผ่านเบอร์มือถือที่ผู้ประกันตนได้แจ้งไว้ และเมื่อจะทำการตรวจสอบสิทธิ์ หรือยอดเงินกรณีชราภาพ หรือข้อมูลเกี่ยวกับประกันสังคม ให้ทำการคีย์ข้อมูลหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก รหัสผ่านที่ได้กำหนดตอนที่สมัครสมาชิก หรือที่ได้จดบันทึกไว้ จากนั้นนะครับ จะเห็นหน้าต่างตามภาพ ให้ไปที่เมนูผู้ประกันตน ให้ทำการดับเบิลคลิกที่ผู้ประกันตน หรือเมนูผู้ประกันตนเป็นต้นนะครับ และเมื่อทำการคลิกที่เมนูผู้ประกันตน จะเจอหน้าต่างตรวจสอบข้อมูลผู้ประกันตน ก็จะเห็นชื่อเราและเป็นข้อมูลของเราของผู้ประกันตนเอง เบื้องต้นจะเป็นชื่อนามสกุลของผู้ประกันตน โรงพยาบาลที่ผู้ประกันตนเลือกใช้สิทธิ์ประกันสังคม หากเลื่อนลงมาจะเจอเมนูข้อมูลการส่งเงินสมทบ สามารถตรวจสอบการส่งเงินสมทบแต่ละเดือนได้เลยการยื่นขอเปลี่ยนแปลงโรงพยาบาล ซึ่งก็สามารถเปลี่ยนแปลงโรงพยาบาลประจำปี ผ่านตรงนี้ได้เลย ประวัติการเปลี่ยนแปลงโรงพยาบาล ก็สามารถดูย้อนหลังได้ และการใช้สิทธิประโยชน์ ดูย้อนหลังได้เลย ว่าเราใช้สิทธิ์ หรือผู้ประกันตนใช้สิทธิ์อะไรไปบ้าง เบิกเงินจากประกันสังคม อะไรไปบ้าง ซึ่งหากผู้ประกันตนที่เคยทำฟันทุกๆปี ก็จะเห็นว่าเราใช้ทำฟันจำนวน เก้าร้อย บาท หรือสิทธิ์เบิกกรณีว่างงาน ก็จะมีข้อมูลให้ดูกันนะครับ ที่สำคัญนะครับ การคำนวณเงินชราภาพ ซึ่งตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ สามารถดูข้อมูลได้ตั้งแต่ที่ผู้ประกันตนส่งเงินสมทบตั้งแต่เริ่มทำงาน ซึ่งแยกเป็นเงินสะสมส่วนของผู้ประกันตน เงินส่วนของบริษัทที่ได้ทำการสมทบตามกฎหมาย และเงินส่วนของรัฐบาลที่สมทบตามกฎหมายเช่นกันนะครับ รวมเป็นเงินที่เราที่ผู้ประกันตนส่งสมทบแต่ละปี หากเลื่อนลงมาด้านล่าง จะเห็นยอดรวมทั้งหมดที่ผู้ประกันตนส่งสะสม บริษัทสมทบ และรัฐบาลสมทบ แสดงเป็นตัวเลข รวมว่ามีเงินที่ผู้ประกันตนที่มีอยู่ในระบบประกันสังคมเท่าไหร่ และก็จะสามารถเบิกถอนออกมาได้ ก็ต่อเมื่อเข้าเงื่อนไขต้องมีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ ต้องลาออกจากการทำงาน หรือออกจากการเป็นผู้ประกันตน ซึ่งการเป็นผู้ประกันตนก็จะสิ้นสุดลง ซึ่งหากส่งเงินสมทบเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน หรือมากกว่า สิบห้า ปี ก็จะได้รับเงินบำนาญชราภาพ เป็นเงินบำนาญรายเดือน แต่หากผู้ประกันตนส่งเงินสมทบน้อยกว่า สิบห้า ปี หรือน้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ งวด ก็จะได้รับเป็นเงินบำเหน็จ เงินเป็นก้อนนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะส่งเงินสมทบต่อเนื่องกันหรือไม่ ก็ตามก็จะได้รับเงินบำเหน็จ หรือเงินบำนาญชราภาพเป็นรายเดือน ซึ่งสามารถเข้าไปดูการคิดคำนวณ เงินบำนาญชราภาพ จากช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ได้เลยนะครับ และหากท่านเช็คข้อมูลประกันสังคม ท่านก็สามารถเข้าไปตรวจสอบ ตรวจดูได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ โดยการใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก และรหัสที่กำหนดที่ท่านได้จดบันทึกไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นต้นนะครับ ซึ่งหากมีข้อมูล มีข่าวสาร มีสาระดีๆ ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel จะมานำเสนอ จะมาสื่อสารให้ฟังกันอย่างต่อเนื่องอย่างแน่นอนเลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม หากมีข่าวที่เกี่ยวข้องอัปเดต ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกรอบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel กันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวหนังสือสีแดง ที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ซึ่งหากท่านกดติดตามตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่าง ท่านสามารถรับชมข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ของท่านทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ได้ก่อนใคร อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวอักษร หรือตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่างที่เขียนคำว่าติดตามด้วยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของท่านได้เลยเช่นกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม